ทำไมเขาไว้ใจเราวะ โรเจอร์ว่ะ โอเค ของเขาไม่มีแท้งนี่หวะ นี่แหละเนาะอีพิก ดีแล้วที่เจอทีมอย่างนี้ <laughs> มันเขาไม่มีแท้งว่ะ โอเค บาดังเลนบนโอเค อ๋อวีจงเลนบนนี่ว่ะ สวยเลยไงเอลฟ่า เกือบตายเอลฟ่าเกือบตาย เคลียร์เลนก่อนครับ ถ้าเราสู้ไม่ไหวนะผมแนะนำเคลียร์เลนก็พอครับโอ้ห้าวว่ะฝั่งเขาห้าว อ๋อสองตัวก็ได้ อ้าวใครขับ ตัดเลนนะครับ บาดังกับอวีจง เลนล่างล่ะ เลนล่างเป็นไง มานาบิโอเค เวลาสู้ไม่ได้นะ เราแค่เคลียร์เลนก็พอครับอย่างเลนบนเนี่ยอัลฟาเจอกับ2ตัวเคลียร์เลนก็พอ ไม่ต้องไปบวกครับรอเพื่อนไปเติมครับ โอ้โห โอเคเดี๋ยวมึงเจอ รอเวล4ถึงเจอจริงๆไม่ต้องรอเวล4ก็ได้เพราะว่าเวล3ก็ใช้ครบแล้ว3 skill ในโรเจอร์มันเป็นฮีโร่ที่ เวล3ก็ครบแล้ว3 skill โจมตีครับ ตาย ตาย สวย first blood first blood first blood อ้าวเลนบน โอ้จูหลงไม่ใช่จูหลง <laughs> อวิจง สวยเอาได้ เก็บกลับไปฟาร์มต่อ ปล่อยให้เลลาเคลียร์เลนครับถ้าเราเคลียร์เลนเนี่ย เราก็จะแย่งตังกับเลลาสารเลลา เราก็ต้องพึ่งเลลาท้ายเกมกัน มันเขาไม่มีแท้งนะ แต่ว่าอวีจงมัน ใช้ ulti เข้าไปหาเลลาด้านหลังได้นะ อวีจงคนสุดท้ายนะคนที่5จริงๆเขาต้องเลือกแท้งนะเนี่ย S5 แท้ง <laughs> สุดท้ายอวีจงเลือกอวีจง <laughs> ไม่เลือกแท้งอ้าวตายอีกแล้ว อีปิกไม่เป็นไรอีปิกก็อย่างนี้ครับ S5 แทงครับไม่มีใครอยากเล่นอ้าวลิงไปเลนล่างอีกแล้ว ไมโนทอร์เลือดน้อย อ้าว เคมอลโทมันฮิลได้มันเพิ่มเลือดได้โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวจัดการให้หมดเลย รอแป๊บหนึ่ง โอเคครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง วีจงโอ้ตายวีจง ไม่มีแท้งมาเล่นยากนะไม่มีตัวเปิดนะ อ้าวตายอีกแล้ว โอ้โห ฟ้าเลนบน เต่าดีกว่า ไม่มีใครโอเค เลนล่าง2ตัวโอเคสวย โอเคลิงอยู่ตรงนี้ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไป โอ เคสวยก็ได้ ใช่ตาย ห้องบาดังมาบาดังมาไม่เอาไม่เอา ถอยถอยถอย ถอยไม่เอาถอย ฟ้าโดนกดตลอดเลย ถ้าโดนกดแนะนำให้เคลียร์เลนก็พอ หลิงมาว่ะ อ้าวจะตายครับ เอาอีกแล้ว ทำไมฮานาบิมันลัดได้วะ ป้อมดีกว่าป้อมดีกว่าเอาป้อมเว้ย การชนะการตีป้อมมัน เน้นป้อมอย่างเดียวสวยได้ไง ได้ไหมสวยครับผมได้ครับ ตายนะตายนะ ตายนะ ตาย ตาย มาครบ เอาทำไมไม่จริงวะเอาจริงดิสวยตัวนึง โอ้ไม่โดน ป้อมป้อมป้อมดีกว่า อ้าวฟ้าตาย ป้อมครับการชนะการตีป้อมอ้าวเลนกลาง อะไรกันไป สวยมาเลย มาเลยจะเอาไหม มาเลย ได้นะ ได้นะ เอาไอ้บาดังมา <laughs> ไม่เอาผมกลัวบาดังมากเลย ถ้าเขาได้สปีดโจมตีเนี่ยโอ้ ทำอะไรไม่ได้เลย เจ็บ ผมเป็นคนที่5นะ คนที่5เลือกคนที่5ไม่ค่อยมั่นใจด้วย ถ้าผมเลือกซิวาน่านะก็ไม่มีใครป่าดิ ก็เลยเอาโรเจอร์ดีกว่า โอเคไม่เป็นไร เป็นบุญมหาต้องไปช่วย โอ้ไม่ทัน เรียบร้อยครับ ได้นะช้างเอ๋อครับช้างเอ๋ออุ้ยโดนอะไรวะเอา โอ้ยเนี่ยโอ้ยมันตะครุบ ตะครุบ <laughs> ผมจะเอาฉางเอ๋อนะเมื่อกี้โดนอวิจงอะ ได้นะได้นะได้นะ ได้นะ เดี๋ยวโอ้ยบาดังมาโอ้โห โอ้ sorry เลยอัลฟา ฮาบิได้นะฮาบิ ไม่เอาดีกว่า ช้างเอ๋อหายครับ ช้างเอ๋อตายนี่หว่า ลิงหายลิงน่าจะเอาบัฟ ฉันขอ โอ้ ต้องการเลือดนะเมื่อกี้ สวยครับเก็บลิงได้ จริงๆแล้วโอ้ยูโดรามาแก้ทางลิงก็ได้นะแต่ ไซคลอปก็ได้ นะ เราต้องการแค่ให้หลิงเปิดอันติเท่านั้นเอง เวลาอ้าววิจูมา เอาครับเปิดโอเคครับใจเย็นครับรอครับ ผมจะเอาฉางเอ๋อ มาเด้ มาเด้นี่รออยู่แล้วสวยครับ โอเคไร้หัวใจโอเคฟาร์มต่อครับ <laughs> วิจงล้ำหน้าเมื่อกี้ ผมเล็งฉางเอ๋อตัวเดียวนะ ฉางเอ๋อไม่ต้องยิงฟรีถ้าผมเล่นงานอวีจงนะ ฉางเอ๋อมันจะยิงเปิดอันติฟรีเลย สวย บาดังเหรอเอาปูก่อน ไปแล้วครับบาดังเอ้ยไม่ใช่ เอ้ยโอ้โหไม่ทัน ช้าไปนิด sorry เสียดายอันติเลยอัลฟาเฮ้ยไม่สิอัลฟามัน cooldown ไว้ อันติอัลฟาแค่7วิเอง8วิ7วิ cooldown ไวมากเลย อ้าวฟาโดนว่ะ ฟาโดนเลือดแรงนะ ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าโอ้โหไหวอ่ะ ตายไหมโอ้ยบาดังมาบาดังมา เลือดน้อยๆของชอบเลยนะโอ้ยใจเย็นครับใจเย็นตายนะบอกเลยตายนะ ตายนะตายนะมาดิตายนะ เพื่อนกูมาแล้ว มาดิ ทีหนึ่งดิ <laughs> โอ้โหเปิดกระตุ้นเลยมันทอ ได้นะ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  เฮ้ยฮานาบิตายนะ ตายนะตัวนี้ครับ โอ้ยโอ้ยโดนแล้วเนี่ย โอ้ย สโล เราก็สโลเหมือนกัน เอาไหม ไม่ได้นะได้นะได้นะ สวยครับได้ไหม สวย ได้นะได้นะ มาดิ มาดิ <laughs> นี่ไม่มีแท้งมันเล่นยากนะถ้าไม่มีแท้งเนี่ย ไม่มีตัวเปิด อวีจงเปิดอวีจงก็ไม่ใช่แท้งเท่าไหร่นะ มันก็ ไม่ถึงมากโดนเรดาร์ยิงฟรี <laughs> ก็ตายเหมือนกัน อีปิกก็อย่างเงี้ยครับ ผมเจอบ่อย ไม่มีใครอยากเล่นแทงอวีจงคนที่5นะ จริงๆเขาต้องกดแทงนะแต่ว่าเขาเลือกเขาเลือกอะไร เลือกอวีจงมา ตับเขียวดีกว่า อันติยังโอเคช่างอันติแล้ว หลอดดีกว่าไหมเอาไหม เราต้องใช้หลอดดันป้อมมาเพราะว่าฝั่งเขามีฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อเคลียร์เลนไวครับถ้าเรา พึ่งพามินเนี่ยนเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าฉางเอ๋อมันเคลียร์เลนไวเราต้องพึ่งหลอดแล้วล่ะ ให้หลอดดันป้อมครับตายนะ วีจงได้มาแล้ว เองครับ เคลียร์หลอดดีกว่าเฮ้ยหลอดเว้ย ไหวหรือเปล่าไม่รู้ตัวเดียวเลย วีจงมาว่ะ แป๊บนึง ไล่ลาวหลอดแล้ว โอเคครับเอาหลอดดีกว่า โอ้ยโดนแล้วเนี่ย โอเคครับผมได้สวย กลัวลิงมาล้านะลิงมาลิงมา ฆ่ามัน ฆ่ามันอยู่ไหนวะ ห้องหนีไปแล้ว อ๋อไม่มีบัฟ รอก่อนครับรอหลอดครับ เราได้หลอดอย่าเพิ่งไปบวกนะ อย่างนั้นจะตายฟรีเลยแล้วก็เราก็จะเสียหลอดฟรี ต้องรอหลอดเราไปพร้อมหลอดด้วย อ้าวบวกแล้วบวกนี้อ้าวสวยครับ ฟ้าเล่นดีว่ะ ฟ้า damage แรงนะ ฟ้า damage แรงมากดูดเลือดแรงด้วย โอเคช่างใช้อันตีแล้ว สวยครับนี่ยิงฟรี มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่เนาะอาวิจง มาดิ ไล่ครับไล่ไล่ไล่ผมต้องการป้อมครับไล่ ไม่อยากจะฆ่าหรอกแค่ต้องการป้อม ป้อมป้อมไม่ป้อม ตีป้อมมาตีป้อมรัวๆการชนะการตีป้อม ไล่ครับไล่ไปสวยครับไมโนทอร์ ดินแตกหมดแล้ว <laughs> ตีป้อมครับตีป้อม <laughs> นี่กับตายกับตายสวย มาดิเหลงมาดิตีป้อมดีกว่าให้ตีป้อม ตีป้อม อย่าตีป้อมมาเลยตีป้อมโอ้ยโอ้ยโดนแล้วเนี่ย สวยครับสวย โอ้ยโดนโอ้โดนสตัน ป้อมครับป้อมป้อม ป้อม เฮ้ย ป้อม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  สวย เห็นไหมไม่มีแท้งก็ เล่นยากหน่อยนะ มันต้องมีแท้งไว้เล่นเนี่ย
Victory!
เออ <laughs> ชนะได้ไงวะได้ MVP นี่วะ <laughs> ผมไม่มั่นใจนะไม่ค่อยมั่นใจเล่นตัวป่าเนี่ย ปกติเล่น offlane มากกว่าหรือเล่นแท้ง สิวนา offlane สิวนาแท้ง เนี่ยป่า ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่